ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 19จะจ้า หนีตำรวจมาได้อีกแล้วจะจ้าจ้าจื้อจื้อจื้อหนีตำรวจมาได้ขัดรองเท้าขัดรองเท้า สะอาดแวววาวโอ้โห โล่งขึ้นเยอะฉี่เสร็จแล้วฮะ มึงเข้าไปอยู่รองเท้ากูทำไม ก็มันฟินนี่แน่ มึงอยากเห็นเขาฟินไหม ออกดีวะ เฮ้อ แย่ <laughs> กินฉี่ขัดขัดขัด ตำรวจตำรวจ อาร์ตบักหามึงเอ้ยตำรวจมาเลย หยุดนี่คือการจับคุก เอ เงา โอ้โหตายหาแล้วตายหาตายหา เนี่ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย โอ้โหไปแบบนั้นเลยเงาทำไมมันรู้สึกคันๆวะโหแบบนั้นยังไม่ตายอีก ทำไมรู้สึกคันๆหายแล้ว แบบว่าพุ่ม อู้ โอ้โหขี่ไอ้แดง บืน นุ่ง ตายน้องสาวตอนที่ 20หนีจากตำรวจมาได้อีกแล้ว รู้สึกเหมือนอะไรแบนๆโอ้โหยางแบนฮะยางแบน มียางสำรองไหม โอ้โหมียางสำรอง ฮะ มานั่งรอดีกว่าให้ไอ้แดงให้ไอ้เขียวมันสอบ นี่อาชีพหมุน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  เอายางเก่าออกใส่ยางใหม่แทน ฮะ หยุดนี่คือรถถังโอ้โหรถถัง โหรถถัง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ตายมันไอ้แดงมันนอนอยู่ เงาอ้า เฮ้ย โอ้โหรถถัง ว้า ฮ่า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  อ้าเฮ้อฮ่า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  ตุ่มฮ่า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 มึงหัวอะไรของมึง แล้ววิ่งวิ่งไอ้พวกตำรวจวิ่ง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 เร็ววิ่งรอด้วยไม่รอหรอกเว้ยวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปรอด้วยวิ่ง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  รอติดตามตอนต่อไป